ก็มูลค่ามูลค่าของพอร์ตใช่ไหมส่วนใหญ่จะมีคนถามว่า
อืม
ในพอร์ตเนี่ยจะต้องมีหุ้นกี่ตัว อย่างที่อย่างที่ผมโพสต์ไว้ในไอ้ MangMao Academy อ่ะก็คือว่า มูลค่าของพอร์ตเนี่ยให้เทียบกับมูลค่าของยานพาหนะ จำนวนของหุ้นเนี่ยจะเท่ากับจำนวนของผู้โดยสารในยานพาหนะนั้นเช่น มอเตอร์ไซค์ก็มอเตอร์ไซค์ถูกๆเนี่ยนะคือราคาไม่เกินแสนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้โดยสารเนี่ยจะต้องมีสองคนถูกปะ
อืม
รวมคนขับใช่ไหมก็ต้องมีสองคนหมายความว่าถ้าพอร์ตคุณมูลค่า
อืม
หนึ่งแสน คุณก็จะมีหุ้นได้ไม่เกินสองตัว
อืม
นั่นหมายความว่าตัวหนึ่งก็ประมาณห้า
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น ไม่เกินอีกตัวหนึ่งก็ประมาณ ห้าหมื่น ไม่เกินนั่นหมายความว่าถ้าเกิดพอร์ตคุณคุณไม่เกิน หนึ่งแสน มีสองตัวพอเหมาะพอเหมาะพอดีแต่ถ้าเกิดว่ามีสามตัวทำยังไง มีสี่ตัวทำไงมันก็เหมือนกับมอเตอร์ไซค์ที่คุณซ้อนสี่ซ้อนสี่มันก็แน่นไงแล้วมันจะอันตรายถูกไหมอ่ามันจะทำอะไรไม่ได้ด้วย ผิดกฎหมายด้วยอะไรด้วยมันหลายอย่าง คราวนี้ถ้าพอร์ตคุณขยับขึ้นมาเช่นระดับ ห้าแสน ใช่ไหมก็คือรถเก๋งเล็กๆใช่ไหม ก็อัดได้สี่คนใช่ไหมสี่คนหรือสามคนก็กำลังเหมาะกำลังเหมาะเจาะนั้น จำนวนหุ้นในพอร์ตคุณก็ประมาณ นั่นแหละ สามถึงสี่ คน สามถึงสี่ หุ้นตามจำนวนผู้โดยสารแต่ถ้าเกิดว่าขยับขึ้นมามากไปกว่านั้นล่ะเป็นล้านหนึ่ง ใช่ไหมก็ระดับ Fortuner หรือ m u X อะไรประมาณพวกนี้ใช่ไหมเจ็ดที่นั่งก็นั่นแหละคุณก็มีหุ้นได้ประมาณเจ็ดตัว
เจ็ดที่นั่ง
เพราะว่ามูลค่าของหุ้นมันก็จะกระจายไปตามพอร์ตไง เออซึ่งมันก็จะไม่แออัดมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นประมาณรถตู้ก็ สองสาม ล้านใช่ไหมคุณจะมีหุ้นได้ก็เป็นสิบตัวเลยไม่ต้องกังวลใช่ไหมเพราะมันบรรทุกรถตู้มันบรรทุกได้สิบห้าคนอยู่แล้วใช่ป่ะสิบสอง สิบสามคนสบายๆสิบคนนี่สบายๆนั่งกันสบายๆ
แล้วเราจะดูทันเหรอพี่สมมติมีสิบตัว
ก็นั่นหมายความว่า หมายความว่าเราต้องอยู่ในอยู่อยู่ที่ พฤติกรรมการเลือกหุ้นของเราด้วยเราต้องเลือกหุ้นที่มันเหมาะกับ กับไลฟ์สไตล์ของเราเออ คราวนี้ถามว่าถ้าเกิดว่าผมมีล้านหนึ่งแล้วผมเล่นหุ้นตัวเดียวเลยได้ไหม คำตอบคือได้
ได้
นั่นหมายความว่า
แต่ไม่กระจายความเสี่ยง
ไอ้หุ้นตัวนี้มันจะต้องมีคุณภาพมากหมายความว่ามันจะต้องมีสมมุติว่า ผมเช่ารถตู้มาเพื่อนั่งคนเดียว
อืม นั่งสบาย
นั่งสบายโอเคไหมแต่มึงต้องจ่ายแพงหน่อยนะ นั่นหมายความว่าหุ้นตัวนี้มันจะต้องจ่าย กำไรให้เราค่อนข้างเยอะหน่อยอ่าต้องมีคุณภาพมากหน่อย ได้ ทุ่มเลย
คือต้องชัวร์
ต้องชัวร์เลยว่าขึ้นแน่ได้ตังค์แน่ อะไรแน่นั่นนั่นก็คือให้เทียบ อย่างคำถามเนี่ยผมจะเจอบ่อย ให้เทียบเลยกับยานพาหนะเลยแล้วก็จำนวนของคนที่ ที่ที่ที่นั่งไปในยานพาหนะนั้นอืมตามนั้นเลยอ่าเหมือนที่ที่ผมโพสต์ไว้ใน MangMao Academy อ่าเรื่องจำนวนหุ้นในพอร์ต คำถามนี้จะโดนเยอะคำถามนี้จะมาเยอะ
แล้วสมมติ สมมติผมมีแสนหนึ่งพี่ผมมีหุ้นที่ผมเล็งไว้สองตัวใช่ไหม
อืม สองตัว
ผมก็แบ่งเป็นมาตัวละห้าหมื่น
ตัวละห้าหมื่น
แล้วผมจะต้องแบ่งไม้ยังไงพี่
อ๋อ อันเนี้ยมันจะอยู่ในเรื่องของ money management ละ ซึ่ง money management เนี่ยมันก็จะต้องไปดูเรื่อง graph reading ด้วย ว่า ถึงจังหวะเนี้ย <coughs> มันขึ้นชัวร์เลยไหม ถ้าขึ้นชัวร์เลย คุณก็ยัดเลยทีเดียว ห้าหมื่น ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันยังอยู่ในช่วงที่ sideway นั่นหมายความว่าถ้าคุณรีบซื้อคุณก็จะได้ราคาแพงที่แนวต้าน เพราะฉะนั้นเราแบ่ง ห้าหมื่น เป็นห้าไม้ไหม แล้วไปซื้อทุกไม้ที่แนวรับ ซื้อทุกไม้ที่แนวรับ ซื้อทุกไม้ที่แนวรับ คุณก็จะได้เปรียบคนอื่นมากกว่าการซื้อที่แนวต้านใช่ไหม เพราะมันจะทำให้ ทุนคุณก็จะสูง แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อที่แนวรับ คุณก็จะได้ราคาที่แนวรับ แล้วถ้ามันหลุดแนวรับ แล้วคุณต้อง cut loss ก็หมายความว่าคุณจะ cut loss ได้บางๆมาก เออ อันเนี้ยมันจะอยู่ในเรื่องของกลยุทธ์ด้วย money management ด้วย แล้วก็ graph reading ด้วย อ่า ซึ่งมันก็จะเกี่ยวเนื่องกัน อ่า ก็ของผมเนี่ย ถ้าถ้าเกิดว่าเรียนกับผมแล้วผมจะสอนทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด สี่ เรื่องที่ผมจะสอนนะหนึ่งคือกราฟ reading เราอ่านกราฟแบบนี้เลย อ่านกราฟเปล่าก็ได้ อ่านกราฟมีมี indicator ก็ได้ เราทำได้หมดเลย แล้วเราก็จะ action โดยโดยการใช้กราฟนี่แหละ สอง เราจะใช้ money management ก็คือเราก็จะดูว่า กราฟตอนเนี้ย มันถึงจังหวะไหนแล้ว ที่เราจะต้องทุ่มไหม หรือเราจะต้องทยอยทยอยซื้อ หรือเราจะต้องทยอยขาย อันนี้ก็จะอยู่ในเรื่องของ money management ซึ่งจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการซื้อแต่ละไม้อะไรพวกนี้ก็อ่านได้จากกราฟเหมือนกัน สาม คือ strategy strategy ก็คือกลยุทธ์ว่าถึงตรงเนี้ยคุณต้องซื้อแล้ว ถึงตรงเนี้ยคุณต้องอยู่ในช่วงขายละ หรือตรงเนี้ยคุณต้องซื้อยังไง แก้พอร์ตยังไง บางทีเราไม่จำเป็นต้อง cut loss แต่เราหา หาเงิน cash flow เนี่ยเอามาใส่เพิ่มไหม เพื่อที่จะเฉลี่ยตรงนี้แล้วมันขึ้นเลย ดีกว่าเราขาย อันนี้ก็จะอยู่ในในใน strategy strategy ก็จะขายยังไงอีก ใช่ไหมขายทยอยขายไหมหรือขายทีเดียวเลย หรือจะค่อยๆยังไงทีละขายทีละสิบเปอร์เซ็นต์ขายทีนึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขายหนึ่งยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขายทีนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูความแรงของกราฟ นั่นหมายความว่าคุณต้องมีความรู้เรื่องกราฟก่อนว่าเฮ้ยกราฟมันจะไปได้ถึงไหน
อืม อืม
ใช่ไหมกราฟมันจะไปได้ถึงไหน เราจะขายตรงไหนดี แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้เรื่อง Elliott Wave มีเรื่องความรู้เรื่อง Fibonacci ด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้ สามารถอ่าน จุดขายจุดซื้อได้แม่นยำขึ้น ซึ่งมันก็จะไปเกี่ยวเนื่องกันกับ แนวรับแนวต้านอีก ซึ่งอันนี้ก็จะต้องต้อง present ต่อไปในในในอนาคตก็ต้องคอยติดตามกันไปเรื่อยๆ อันสุดท้ายก็คือเรื่อง จิตวิทยาการลงทุน อันนี้อันนี้อันนี้จะ อธิบายกันค่อนข้างยาก ส่วนใหญ่จิตวิทยาการลงทุนเนี่ย ถ้าเราสอนกันจริงๆอ่ะ มันเหมือนสอนอะไรที่เป็นเป็นนามธรรมเหมือนกับการสอนศาสนา ถ้าคุณไม่ได้ปฏิบัติ ถ้าคุณไม่ได้นั่งสมาธิปฏิบัติแล้วไม่ได้เห็นนิมิต พูดให้ตายไงคุณต้องเข้าใจ มีอย่างเดียวเลย ทดลอง เล่น บาดเจ็บไม่เป็นไรแล้วมาคุยกันอ่าแล้วคุณก็เรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วพัฒนาไปจิตวิทยาการลงทุนมัน มันเหมือนกับ อย่างที่ผมบอกอ่ะมันเป็นเรื่องนามธรรมอ่ะมันไม่สามารถที่จะสอนแบบ แบบให้มันเห็นเป็นรูปเป็นร่างได้ยกเว้นคุณจะทำจริงๆฝึกจริงๆแล้วมันเกิดไอเดียอะไรขึ้นมา มันเป็นปัจจตังมันเป็นความรู้เฉพาะคุณจริงๆแล้วคุณจะเข้าใจตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วผมจะแนะนำให้ อันนี้จะเป็นสี่เรื่องที่เราจะสอนกัน